ที่นี้เนี่ยหลักการอันนึงที่เราจะได้เรียนรู้คือการทำ portfolio hedging นะครับในหัวข้อนี้ผมก็จะขออนุญาตอธิบายหรือบรรยายเรื่องของ portfolio hedging ให้ฟังนะครับ การทำ portfolio hedging นะครับ จริงๆแล้ว key มันก็คือการ hedging อ่ะเพียงแต่ว่าวิธีการทำเนี่ยถ้า ถ้าจะให้สมบูรณ์หรือถูกต้องตามหลักการเนี่ย มันจะเป็นการ hedging ในแง่ของการที่มองภาพรวมนะครับอธิบายอย่างนี้คือว่ามันจะไม่ใช่การ hedging เพื่อเพื่อซื้อเพียงเพราะว่าเราต้องการจะจะจะ hedging position ใด position หนึ่งนะแต่จะเป็นการมองภาพรวมทั้งพอร์ตว่าความเสี่ยงรวมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินระยะไปหรือยังนะดูอย่างนี้ก็ได้ครับ สมมตินี่คือ portfolio นะครับ portfolio เนี่ยถ้าเอาผลตอบแทนรายรายเดือนมาคำนวณเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามันอาจจะเป็นภาพแบบนี้นะซึ่งภาพแบบนี้แน่นอนว่าอาจจะมีเลเวลตรงนี้หรือว่าจุดตรงนี้ครับ เอ่อที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นค่าที่เรารับได้ เช่นอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออถ้าผลตอบแทนคาดหวังอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าราคาอ่าสินทรัพย์ที่เราถือมันถอดถดถอยลง หรือความเสี่ยงมัน contribute เข้ามาเยอะเนี่ย แล้วมันเกิดมีการจะลงไปเกินระยะตรงนี้หรือเช่นอาจจะเข้ามาที่ระยะตรงนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือว่าคนที่เขาบริหารพอร์ตหรือว่าคนที่ต้องการจะ protect ไม่ให้มันลงไปลึกเกินพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะเริ่มมีการ เรียกว่าชะลอมันลง ซึ่งการชะลอมันลงก็เหมือนกับเหมือนรถมันวิ่งแรงๆแล้วแตะเบรกนะฮะเขาก็จะเริ่มมีการทำ portfolio hedging หรือว่าการใส่ hedging เข้าไป ผมอธิบายเป็นภาษาง่ายๆเลยนะ ผมไม่ต้องลงวิชาการเยอะแล้วกัน เพราะว่าเออเราก็เข้าใจหลักการแล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำ product by product เนี่ยอาจจะยากกว่า แต่ถ้าคนใช้ อี ที เอฟ เนี่ย ทางเลือกก็คือเราก็เลือกตัวที่เป็น inverse อี ที เอฟ หรือว่าตัวที่เป็น short นะครับเพราะว่าพวกนี้มันก็จะจะสวนทางกับฝั่งของการที่เราเทรด buy side หรือว่าการซื้อสะสม product ทั่วไปที่เป็น อี ที เอฟ อยู่แล้วนะครับ แต่หลักการเนี่ยเหมือนที่ผมบอกคือว่า ต้องเข้าใจเรื่องนึงให้ถูกคือ hedging อ่ะมันไม่ใช่การทำกำไรนะครับ มันเป็นการซื้อประกันความเสี่ยง เพราะผมพูดภาพนี้ให้ดูคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะซื้อมันไว้อะเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้พอร์ตเนี่ยมันเกิดการถดถอยไปถึงจุดที่มันมันมันเป็นจุดที่เกินจะรับได้นะฮะดังนั้นแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะซื้อไว้เพื่อบอกว่าถ้ามันมาถึงเลเวลตรงเนี้ยอย่างน้อยมันจะมีตัวที่เป็นตัวฝืน หรือว่าตัวเสียดทานไว้ไม่ให้มันมีการ drop ลงไปเกินกว่านั้นนะครับ เพราะว่าหลักการ hedging เนี่ยถ้าจำมันได้ตอนที่เราเรียนเรื่องของเอ่อตัว option เนี่ยนะ product ไม่ใช่ option ขออภัยตอนที่เราเรียนเรื่อง cover call ผมอธิบายให้ฟังคือว่า product ของ hedging เนี่ยหลักการคือว่าสมมตินี่คือราคาใช่ไหมฮะคือถ้าราคาเนี่ยมันยิ่งถอยลงเนี่ยตัว hedging เนี่ยมันจะผลิต pay off ออกมานะครับนั่นหมายความว่าตัวมันเนี่ยก็จะทำให้เรียกว่าเกิดสภาวะของการที่เรียกว่ามีการ cover ตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่มันก็มีคำว่าแต่คือว่ามันไม่ได้เป็น product ด้านเดียว คือว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยมันปรับขึ้นปรับขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย การขาดทุนหรือว่าโอกาสในการขาดทุนมันก็มีเช่นกัน ดังนั้น product ของการทำตรงเนี้ย มันก็จึงเป็นจุดที่เราเหมือนกับว่าเป็นการซื้อประกันนะครับ คือว่าถ้าเกิดราคามันขึ้นเอ่อหรือว่าสินทรัพย์เรามันเติบโตขึ้น เราก็ได้กำไรจากฝั่งของพอร์ต แต่เราก็ต้องขาดทุนในฝั่งของ hedging นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น mechanism แต่ถ้า product มัน drop ลง หรือว่าราคาสินค้ามันถดถอยลง ตัว hedging มันก็มักจะผลิตหรือว่าสร้างผลตอบแทนขึ้นมาที่ทำให้เราสามารถที่จะได้ตัวชดเชยนะหรือว่าส่วนชดเชยที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เอ่อเป็นทางเลือกแล้วกันเหมือนการซื้อประกันนะครับ แต่แต่เหมือนที่อธิบายคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ใช้ product hedging เนี่ยเขามักจะไม่ต้องการที่จะให้เกิดการถอยลงนะ คือมันไม่ใช่การเก็งกำไรขาลงนะเหมือนกับพวก contrarian ไม่ใช่นะ เพราะบางทีเขาซื้อไว้เนี่ยเขามีต้นทุนต้องจ่ายที่ค่าค่าหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่า หลักการส่วนใหญ่เนี่ย เช่นสมมติเขามีค่าที่จ่ายเป็นค่าค่าหนึ่งที่เขา fix ไว้ที่ x ปกติในหลักการคือว่าถ้าเออ เออเขาพูดว่าไงดีล่ะ คือถ้าเกิดมัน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 ขึ้นอ่ะมันดีกว่าลงอ่ะ ถ้ามันขึ้นถึงแม้จะต้องจ่ายที่ค่าค่าหนึ่งเนี่ย มันก็ยังคุ้มค่ากว่า เพราะว่าไอ้ฝั่งที่เป็นพอร์ตส่วนใหญ่ครับ ถ้ามันขึ้นก็ผลตอบแทนมันก็โตถูกไหม นั้นคนส่วนใหญ่ที่ซื้อ hedging เขาก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องได้กำไรฝั่ง hedge นะเขาซื้อเพื่อปกป้องไว้เฉยอ่าเข้าใจแล้วกันว่ามันเหมือนหลักการการซื้อประกันนะครับ ส่วนการใช้เนี่ยมันมีหลายแบบ คือบางคนเนี่ยอาจจะไปซื้อ option future derivative โดยตรงก็ได้ แต่ในที่นี้ที่เราเรียนในหัวข้อ อี ที เอฟ เนี่ย เออเราจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อพวกนี้นะครับ เราจะใช้พวกที่เป็น short อี ที เอฟ หรือว่า inverse อี ที เอฟ แต่มาหลักการเดียวกัน เพราะว่าไอไอตัว short อี ที เอฟ หรือ inverse อี ที เอฟ ที่เราเรียนไปเนี่ย ถ้าเราจำมันได้เนี่ยไอข้างในมันก็คือ derivative หรืออนุพันธ์นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันก็เราไม่ต้องไปนั่งไล่ซื้อทีละตัว เขามีการซื้อมาให้แล้ว แล้วมันก็มีทั้งแบบที่เป็น leverage และไม่ leverage ใช่ไหมมีทั้ง inverse ธรรมดาทั่วไป inverse ที่ leverage สองเท่า leverage สามเท่า ซึ่งมันก็จะสะดวกในการใช้มากกว่านะครับ แต่ย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่การทำกำไร short sell นะ ไม่ใช่ไปถึงมันคือการซื้อเพื่อ protect ในช่วงตลาดขาลง หรือว่าช่วงเกิดภาวะปกตินะครับหลักการเหมือนกันคือมันใช้เรื่องของ correlation มาเป็นตัวคำนวณ แต่เราไม่ต้องไปกังวลมากเพราะว่าหลักการคือว่า คือถ้าเรามองเห็นสภาวะ factor บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย เราก็เลือกตัว inverse อี ที เอฟ ซึ่งมันอาจจะมีระดับของ correlation ที่เรียกว่าแล้วแต่นะ บางตัวมันอาจจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด นะ เช่นถ้าเป็น index อ่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย inverse อี ที เอฟ เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า หรือ ศูนย์จุดแปด ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอนุพันธ์ที่เขาใช้ หรือว่า future ที่เขาใช้นะครับ แต่เหมือนที่ผมได้เรียนไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องเข้าใจว่ามันทำหน้าที่ในการ protect นะเช่นในภาพอันนี้คือภาพที่จะแตกต่างจากภาพเมื่อกี้ที่ผมวาดนะภาพภาพนี้คือภาพที่แกนแกนนอนคือค่าของ return นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้า return มันติดลบเนี่ยพูดง่ายๆคือจาก original หรือว่าจากตัวเริ่มต้นเนี่ยที่เป็นค่าของพอร์ตเนี่ยถ้าพอร์ตมันเดินมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ยังโอเคอยู่ ว่าถ้าพอร์ตมาเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เริ่มไม่โอเคละ เขาก็เริ่มที่จะใช้ตัว hedging ซึ่ง hedging ก็จะเอากำไรตรงนี้มาชดเชยในฝั่งของการที่จะเกิดการถดถอยนะครับที่มันอาจจะลงไปเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ คือมันก็คือภาพไดอะแกรมนี้ครับ แต่มีคำว่าแต่คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ระดับไหนด้วยนะฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบการ hedging ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะ hedging ในระดับหนึ่ง หรือว่าอาจจะ hedging ที่เรียกว่าผสมกับการทำ diversification นะครับ มันก็อาจจะไม่ต้องถือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อปกป้องทั้งพอร์ตก็ได้นะ ส่วนในภาพนี้นะครับก็คือตัวอย่างนะที่ผมได้อธิบายว่าพอร์ตเนี่ยถ้า run ระยะยาวเนี่ยแล้วไม่มีการปกป้องเลยเนี่ยมันก็ได้เพียงแต่ว่ามันก็จะมีรอบในการแกว่งหรือว่ามีจุดที่ต้องรับความเสี่ยงที่อาจจะสูง เช่นนี้พอร์ตสีฟ้าเนี่ยนะครับคือพอร์ตที่เป็น equity pure ๆเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะมีจุดในการรับ downside หรือว่าถดถอยเนี่ยไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นว่าเป็นสาม standard deviation หรือว่าลบสาม standard deviation ซึ่งเป็นค่าเหวี่ยง stat distribution ที่แรงของเขานะครับ แต่ถ้าพอร์ตที่เป็น hedge นะครับหรือว่า hedge equity เนี่ยที่เราจะเห็นคือว่าพวกนี้เขาก็จะ protect tail risk protect drop ไม่ให้เกินระดับนะเช่นก็ fix ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะจะพบว่ามันก็จะมีข้อดีคือว่ามันก็จะปกป้องนะนี่คือคือฟังก์ชันออกมาในแง่ของ hedging นะครับ